หลังจากที่ WayTnews ได้นำเสนออัปเดตสถานการณ์ไปเมื่อวานนี้ที่กองทัพเอลได้สั่งถอนกองกำลังทหารของเอลออกจากกาซากว่า 5 กองพันจากการแพ้ย่อยยับแต่มีช่วงสูญญากาศในระหว่างวันหยุดยาวที่มีแฟนข่าว WayTnews สอบถามมาเยอะมากว่าในเวลานั้นเกิดเหตุการณ์ใดขึ้นบ้างในสมรภูมิเพราะเหตุใดกองทัพเอลจึงได้เสียอาการถึงเพียงนี้ได้ครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง ช่วงส่งท้ายปีเก่าก่อนมีกิจกรรมเข้าดาวกันทั่วโลกนั้นกลุ่มฝ่ายต่อต้านเอลได้มีการยิงจรวดกว่า 20 ลูกโต้กลับเข้ามาในดินแดนของเอลส่งท้ายปี 2566 ข้อมูลส่วนหนึ่งยืนยันว่าเป้าหมายการโจมตีคือใจกลางเทลอาวิฟซึ่งเป็นเมืองหลวงของเอลเรียกได้ว่าแทบไม่ต้องจุดพลุกันเลยทีเดียวเป็นการประกาศว่าการตอบโต้จะยังไม่จบฝ่ายต่อต้านเอลประกาศพร้อมสู้ถึงที่สุดเพราะทหารของเอลนั้นถล่มพลเรือนชาวปาเลสอย่างต่อเนื่องไม่หยุดเช่นเดียวกันโดยความย่อยยับของเอลในการปะทะนอกจากการสูญเสียกำลังพล3 ใน 5 แต่รถถังยานหุ้มเกราะที่ทันสมัยก็ถูกโจมตีเสียหายกลายเป็นซากดุจสุสานรถนั้นพบการวิเคราะห์แล้วว่าเกิดจากสาเหตุอะไรจากการสำรวจข้อมูลพบว่าขีปนาวุธอัลยาซิน 105 นั้นเป็นขีปนาวุธต่อต้านรถถังที่กลุ่มต่อต้านเอลได้พัฒนาและผลิตขึ้นมาเองมีราคาเพียง200 ดอลลาร์หรือประมาณ 6,600 บาทต่อลูกจัดการกับรถถังราคา 7 ล้านดอลลาร์หรือราว 231 ล้านบาทอย่างมีประสิทธิภาพจนตอนนี้คาดการณ์ว่ารถถังของเอลนั้นได้ถูกทำลายโดยขีปนาวุธอัลยาซินหลายร้อยคันมีทหารที่สูญเสียอยู่ภายในยานหุ้มเกราะมากกว่า 1,000 นายแล้วนอกจากนั้นในช่วงวันหยุดยาวๆยังพบอีกว่าอาการทางจิตของทหารเอลนั้นถึงขั้นวิกฤตพบเหตุการณ์ทหารเอลเพิ่งเดินทางกลับจากสมรภูมิสมาชิกในหน่วยของเขาที่ได้รับบาดเจ็บเมื่อเขาตื่นขึ้นมาจากฝันร้ายก็เริ่มหยิบและมีการไล่ยิงใส่พลทหารในกองทัพรายงานข่าวจากช่อง 12 ของเอลเองได้มีการรายงานว่าเมื่อวันพุธที่แล้วทหารรายนี้พักอยู่ในรีสอร์ทแห่งหนึ่งในเมืองอัชเคลอนทางตอนใต้ของเอลซึ่งเป็นหน่วยงานที่ใช้เพื่อวัตถุประสงค์ในการฟื้นฟูสภาพจิตเมื่อเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นทหารรายดังกล่าวได้มีการเปิดฉากยิงบนกำแพงและหันปากกระบอกไปยังกลุ่มทหารส่งผลให้มีทหารที่ไม่เปิดเผยจำนวนได้รับบาดเจ็บตามการรายงานของเยรูซาเล็มโพสต์เหตุการณ์ดังกล่าวได้ถูกส่งไปสอบสวนต่อกระทรวงกลาโหมอย่างไรก็ตามมีการตัดสินใจแล้วว่าจะไม่มีการดำเนินคดีใดๆกับทหารรายนี้เนื่องจากว่าสภาพจิตใจของทหารรายนี้ไม่ปกติจริงๆและเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาหนังสือพิมพ์ฮาริสของอิสราเอลได้มีการรายงานว่า 18% ของจำนวนทหารที่เข้าร่วมการบุกในฉนวนกาซากำลังประสบปัญหาสุขภาพจิตและโรคเครียดหลังพบเหตุการณ์สะเทือนใจที่เราเรียกกันว่า PTSD รายงานดังกล่าวยังอ้างถึงตัวเลขที่ได้รับการพิจารณาโดยคณะกรรมาธิการสงครามสุขภาพโดยลิมอร์ลูเรียหัวหน้าแผนกฟื้นฟูของกระทรวงกลาโหมของเอลวิดีโอที่โพสต์ทางออนไลน์ได้แสดงให้เห็นถึงความรุนแรงของอาการจากการสู้รบบนท้องถนนในฉนวนกาซาซึ่งทหารเอลอย่างน้อย 164 นายถูกดับชีพ รายงานจาก Ynet News ของเอลเมื่อต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมา ระบุว่าทหารของเอลนั้นมากกว่า 5,000 นาย ได้รับบาดเจ็บนับตั้งแต่เริ่มการโจมตีในฉนวนกาซาโดยที่กระทรวงกลาโหมเอลยอมรับอย่างเป็นทางการแล้วว่า 2,000 นายเป็นผู้พิการ รัฐบาลเอลปิดปากเงียบเกี่ยวกับขอบเขตเกี่ยวกับการบาดเจ็บและสิ้นชีพในกองทัพในระหว่างการรุกรานฉนวนกาซาโดยถูกกล่าวหาว่ารัฐบาลขวาจัดของเบนจามินเนทันจุกรูรัฐบาลขวาจัดได้มีการปราบปรามสื่อเสรีในช่วงสงครามด้วยเช่นเดียวกัน แต่ปัจจุบันถึงแม้ว่าเอลได้มีการประกาศถอนกำลัง 5 กองพันแล้ว แต่นั่นไม่ใช่สัญญาณการหยุดถล่มพลเรือนครับ ก็ยังมีการดำเนินการอันโหดร้ายอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้แม้กระทั่งบาทหลวงดร.มุลเทอร์ ไอแซคบาทหลวงลูเทอรัน ผู้เผยแพร่ศาสนาคริสต์ในเมืองเบธเลแฮมได้มีการกล่าวไว้ในช่วงคริสต์มาสที่ผ่านมาว่าในวันดังกล่าวน่าจะเป็นช่วงเวลาที่น่าจะมีความสุขที่สุดกลับเป็นช่วงเวลาที่มีความน่าเศร้ามีเยาวชนตัวน้อยหลายพันร่างไร้ลมหายใจต้องติดอยู่ภายใต้ซากปรักหักพังและมีผู้ที่สิ้นชีพจากฝีมือของเอลนั้นหลักหลายหมื่นคนและสิ่งนี้คือการก่อการร้ายคือการล้างเผ่าพันธุ์ WayTNews หวังเป็นอย่างยิ่งว่าอดีตติ่งเอลจะหูตาสว่างสักทีเรายืนยันข้อมูลความจริงด้วยหลักฐานต่างๆเหล่านี้คุณสืบได้คุณตรวจสอบได้หรือถ้าเพียงอคติกับมุสลิมจากการถูกปั่นสมองถูกหลอกให้เกิดความเกลียดชังมุสลิมจากกลุ่มบางกลุ่มที่มีเจตนาร้ายแอบแฝงให้ชาวไทยนั้นแตกแยกกันและถ้าท่านพร้อมจะจมอยู่กับความโง่เขลาโดยที่ไม่สนใจความเป็นไปของชาวโลกเราก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรท่านได้อยากเชียร์อาชญากรสงครามก็บ่งบอกถึงสติปัญญาและศีลที่เสมอกับผู้กระทำแต่ WayTNews ก็ต้องขอขอบคุณสำหรับผู้ตื่นรู้ที่ส่งเสียงเชียร์เราในทุกแพลตฟอร์มและขอให้เรานั้นยังคงยืนหยัดเผยแพร่ข่าวสารความจริงต่อไปในนามของสำนักข่าว WayTNews อยากให้ท่านกดไลค์กดแชร์และกดติดตามหรือโหลดไปแชร์ต่อเพื่อส่งสารความจริงสู่พี่น้องชาวไทยร่วมกันไปกับ WayTNews ครับ